บอมบี้มันกินข้าวเหนียวกับปลาทู แมวกรุงเทพกินข้าวเหนียวนะครับ เป็นแมวจรนั่นแหละมันลงมา เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ สงสารมัน ข้าวเหนียว กินอิ่มลูกกินให้อิ่ม <coughs> กินให้อิ่มเออ กินแล้วไม่มีใครแย่งหรอก ไม่มีใครแย่งหรอก มันอิ่มหมดแล้วพวกนั้นนะ ไปกินเข้าไป ข้าวเหนียวกับปลาทู ปลาก็เหลือแต่หัว เนื้อมันกับตัวใหญ่กินหมดแล้ว ตัวใหญ่กินหมดแล้ว เบิดนอนเบิด ไอ้เบิดไอ้เบิด เบิด บักเบิดบักเบิด โอเค